สวัสดีครับทุกท่านวันนี้สอนง่าย ใช้ง่ายนะครับเราจะมาสอนวิธีการออกจากระบบ Facebook หลายๆคนนะครับสงสัยว่า นะครับใครก็ไม่รู้นะล็อกอินเข้า Facebook เราจากที่ไหนก็ไม่รู้นะครับเข้ามาแก้ไขเข้ามาโพสต์เข้ามาคอมเมนต์คนอื่นโดยใช้เฟซของเราเราก็สงสัยว่านะครับเขาเข้ามาได้ยังไง นะวันนี้นะครับสอนง่ายใช้ง่ายนะครับเราจะมาบอกวิธีการดูว่าใคร เข้ามาล็อกอิน Facebook ของเราไม่เป็นการเสียเวลาวันนี้นะครับอย่าลืมกดไลค์กดแชร์ให้ด้วยนะครับ อันดับแรกนะครับเริ่มกันเลยนะฮะเราเข้าไปที่ Facebook นะครับ บนมือถือของเรานะครับเนาะนะฮะ จากนั้นนะครับมาที่จุดสามจุดนะครับ ขีดสามขีดนะครับขวามือสุดเลยนะครับเสร็จแล้วนะครับเราเลื่อนลงมาที่ นะครับการตั้งค่าความเป็นส่วนตัวนะครับ นะครับ กดเข้าไปเลยนะครับกดเข้าไปที่การตั้งค่านะครับเสร็จแล้วนะครับให้เลื่อนลงมานะครับการรักษาความปลอดภัยนะครับซึ่งจะเป็นการเปลี่ยนรหัสผ่านและดำเนินการอื่นๆเพื่อความปลอดภัยในบัญชีของคุณนะครับ ให้เข้ามาที่การรักษาความปลอดภัยและการเข้าสู่ระบบนะครับ นะครับเมื่อเข้ามาแล้วนะครับท่านจะนะครับเข้ามาที่หน้าต่างนี้เลยนะครับการรักษาความปลอดภัยและการเข้าสู่ระบบนะครับ เราเลื่อนลงมานะครับ จากนั้นเราจะเห็นนะครับอุปกรณ์นะครับที่คุณเข้าสู่ระบบอยู่ อ่าอันนี้เรารู้เลยนะฮะ นะครับ การล็อกอิน Facebook ของเราทุกเครื่องนะครับหรือว่าจะล็อกอินจากที่ไหนก็แล้วแต่นะครับ นะ จะมาแสดงอยู่ตรงนี้ทั้งหมดนะครับ เราเลือกการดูทั้งหมดเลยครับอ่าเลือกเลือกที่ดูทั้งหมดเลยนะครับดูทั้งหมดนะครับ นะสถานะนะครับ อ่าเครื่องที่ผมใช้อยู่ตอนนี้เป็น Oppo เอ ห้า สองพันยี่สิบ นะครับ สถานะการล็อกอินนะครับจะระบุมาเลยนะครับสถานะการล็อกอิน นะครับจะขึ้นมา อ่าแสดงให้ท่านเห็นว่า กำลังใช้งานนะครับหรือ พี ซี Windows นะครับใช้งานอยู่ที่ไหนนะครับอุปกรณ์ไม่ทราบประเภทใช้งานที่ไหนนะครับ นะครับนี่คือทั้งหมดนะครับประวัติการใช้งานของผมนะครับก็คือเครื่องที่ อ่าผมผมผมใช้อยู่เนี่ยเนาะนะครับเครื่องที่นำมาสาธิตนะ จากนั้นนะครับเอาง่ายๆเลยนะฮะ อ่าที่ผมเลื่อนลงมาทั้งหมดนะครับ ที่ไม่ขึ้นคำว่ากำลังใช้งานนะครับ ที่ไม่ขึ้นคำว่ากำลังใช้งานเนี่ยนะฮะ นะครับเราสามารถไปที่จุดไข่ปลาครับ นะครับออกจากระบบได้เลยครับ ไปที่จุดไข่ปลาออกจากระบบได้เลยนะครับเพื่อความปลอดภัยนะครับ ท่านสามารถออกจากระบบได้เลยนะครับ เครื่องไหนที่ท่านไม่ได้ใช้งานอยู่ หรือนะครับเข้ามาแล้วอาจจะเจอใช้งาน สอง อัน สาม อันนะครับ อย่างนี้นะฮะเป็นต้นท่านก็สามารถกดจุดไข่ปลาและกดออกจากระบบได้เลยนะครับนะครับ เพื่อไม่ให้บุคคลใดบุคคลหนึ่ง หรือบุคคลอื่นนะครับ เข้ามานะครับล็อกอินใช้ เฟซบุ๊ค ของเราโดยที่เราไม่ได้รับอนุญาตนะครับ หรือถ้าเป็นการดีเราก็ควรที่จะเปลี่ยนรหัสผ่านไปเลยนะครับ เพื่อไม่ให้บุคคลอื่นนะครับ หรือบุคคลใดนะครับเข้ามาแอบใช้ เฟซบุ๊ค ของเราไปทำในทางที่ไม่ดีเนาะนะครับขอจบคลิปแต่เพียงเท่านี้นะครับ สอนง่ายใช้ง่ายครับ ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับ ขอบคุณครับ